ชี้พิกัดพาไปมู วัดอรุณ อยู่นี่เราอยู่กันที่วัดอรุณนะครับ บอกเลยว่าวัดแห่งนี้มีความสำคัญมากๆ และก็ประติมากรรมสวยงามทีเดียวเลยนะครับ และเป็นวัดที่ทุกท่านต้องมามู
จุดนี้นะครับก็คือยักษ์วัดแจ้งนั่นเองนะครับเป็นยักษ์ที่ยืนเฝ้าประตูยอดมงกุฎอยู่สองตนนะครับซึ่งโบราณเนี่ยเชื่อกันว่ายักษ์เนี่ยนะฮะเฝ้าประตูประตูที่มีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปนะครับผู้คนจึงนิยมมาขอพรในเรื่องของโชคลาภแล้วก็อำนาจวาสนากันนะครับประตูยอดมงกุฎนะครับมีความเชื่อกันว่าถ้าผู้ใดเนี่ยได้ทำการลอดซุ้มประตูจะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับหลังจากที่เราเดินลอดซุ้มประตูมงกุฎแล้วนะครับเราก็จะเข้าสู่พระอุโบสถนะครับเพื่อที่จะไปไหว้พระประธานในพระอุโบสถนะครับหล่อขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองเลยซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของการให้ความสำเร็จการงานการเงินและสุขภาพด้วยนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โบสถ์น้อยแล้วนะครับในโบสถ์นี้นะครับก็จะมีพระแท่นบรรทมนะครับขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่เชื่อกันว่าแท่นนี้นะครับถ้าใครได้ลอดแล้วเนี่ยล้างอาถรรพ์ได้เลยนะฮะสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่มาเกาะแกะตัวเราหรือเป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็จะคลายสิ้นทั้งหมดเลยนะครับเราก็มาขอพรองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันนะครับ
เป็น ซุ้ม หลัง ตอนนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาไปมูกันที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนดีปังนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
ไม่คิดไม่กลัวผู้ใด